วันนี้เรามาดูกันครับหมาสะอึกครับ เฮ้ยเอาใหม่ดิ <laughs> เอาใหม่ดิ เอาอยู่เฉยเฉยเฉย เฮ้ยเสียงอึก <laughs> อยู่เฉย
นะ ยัง
มันไม่กล้าเข้ามาครับเพราะว่ามีนางยักษ์มันคอยตีอยู่ อย่า เอา หายสะอึกไปแล้ว เมื่อกี้หมาสะอึก โอ้วันนี้นอนแม่ไม่ให้นอนในที่นอนหรอกเนี่ยที่นอนมึงอยู่นู่น ที่นอนมึงอยู่นู่น แต่มันชอบชอบกระแทะเข้ามานอนในที่นอน
โอ้ยรู้เลย
ไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีดูทำหน้าเศร้า ทำหน้าเศร้า ดูนี่นะ
ยังอีกเหรอ ให้นอนตรงไหน
เศร้าแล้วเศร้า เศร้าเลย ตัวกลมป๊อกเลย เศร้าจริงปะเนี่ย โอ้โหเศร้าจริงๆเศร้าจริงๆจะชอบชอบมากระแสะเราไง อื
จะไปนอนนู้นเลย
มโอ
ไปเลยเข้าไป้
โอ้
เด็ก
โอ้เศร้าเลย โอ้โหไม่กระโตกกระตากเลยไม่กัดไม่แง้มเลยวันนี้ โอ้โห ครั้งแรกเลยเนี่ยมันไม่แง้มเนี่ย ปกติมันจะแง้มมือเนี่ยเวลาลูบหัวเนี่ย อืม อืมอืมอืม อืม แล้วดูท่านอนมันนะ ดูท่านอนมันดูดิแหม เหลือเกิน <laughs> เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วอีนางยักษ์ไปแล้ว นางยักษ์ไม่จ้องแล้วอะเมื่อกี้นางยักษ์จ้องปุ๊บหูเงียบกิ๊บเลย ไม่กล้าเล่นเลย นี่นางยักษ์หายไปแล้วโอ้โหเอาแล้วครับเริ่มหงายท้อง นอนตรงนู้นวันเนี้ย ห้ามเขานอนในมุ้งนอนไม่ได้หรอก มันตี ขี้ไปเยี่ยวก็เข้าห้องน้ำได้พอดี อืม
ยังนะ
เอา
เดี๋ยวมึงโดนนะ
เงียบเลยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเงียบกริบเลยอุ้ย กลัว กลัวจริงนะเนี่ย กลัวจริงครับ กลัวจริงครับ กลัวจริงครับโอ้โหกลัวโอ้โห โอ้กลัวโอ้ ไม่กลัวกลัวไม่จริงอ่ะ